เขากลับจากแนวหน้า 20 วัน 20 คืน กลับมาอย่างปลอดภัย จากสนามรบที่เต็มไปด้วยความเสี่ยง แต่สุดท้ายกลับต้องจากไป ไม่ใช่จากศัตรูชายแดน หากจากมือของอดีตผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ด้วยกันเอง ขอแสดงความอาลัย จ่าสิบเอกสังคม ต้นโล หนึ่งในพยาบาลทหาร ผู้เคยรักษาชีวิตเพื่อนทหารมานับไม่ถ้วน และเป็นหนึ่งในกำลังสำคัญที่พาช่องอานม้ากลับคืนสู่แผ่นดินไทย เส้นทางของเขาไม่ง่าย กว่าจะเรียนจบ สอบเลื่อนยศเป็นจ่าสิบเอก และอาสาลงชายแดนถึงสองครั้งสองครา ต้องแลกด้วยความอดทน และหัวใจที่ยอมเสี่ยงเพื่อประเทศ ใครจะคิดว่าการกลับบ้านช่วงปีใหม่ในฐานะผู้กล้า จะกลายเป็นความไม่พอใจจากญาติที่มีปัญหากันมาก่อน อดีตตำรวจวัย 66 ปี ซึ่งถูกปลดออกจากราชการตั้งแต่ปี 2532 เพียงเสี้ยววินาทีแห่งความโกรธ มือที่ควรปกป้องประชาชน กลับพรากชีวิตของทหารผู้ปกป้องแผ่นดินไปตลอดกาล วันนี้เหลือเพียงชื่อของวีรบุรุษผู้พิชิตช่องอานม้าให้คนไทยได้จดจำ และความสูญเสียที่ไม่มีใครควรต้องเจออีกเลย